เหมือนเป็นรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นกำไรชีวิตเป็นความภาคภูมิใจซึ่งการเป็นศิลปินแห่งชาติหนูว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วของศิลปิน
จากเด็กน้อยชาวเหนือที่มีความรักในการแสดง เธอเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความฝันและเสียงดนตรี และนี่คืออีกหนึ่งฝันของเธอกับ True Academy Fantasia อิชย์ วี หนึ่ง
ตั้งแต่จำความได้ก็จำได้ว่าร้องเพลงทุกวันร้องตลอดเวลาตาจะอัดวิดีโอทุกวันเลยคือแบบถ่ายไปไหนหนูก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจินตลาบอกฉันนั้นก็เคย
ครอบครัวก็ชอบร้องเพลงกันชอบการแสดงรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีกับการแสดงทุกๆทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม สี่ ห้า หก คุณยายว่าหนูเรียนวิทย์ก็ได้หนูเรียนวิทย์นะเผื่อว่าหนูจะได้เรียนพยาบาลทีนี้เขาก็ตามใจคุณยายอ่ะเขาก็เรียน พอมาถึงขั้นม หก ก็ว่า คุณยายเอ็นทานนี่หนูจะขอเรียนในสิ่งที่หนูชอบ หนูจะไปนาฏศิลป์สากล ซึ่งก็ตามใจเขาอ่ะเขาจะไปเอ็นทานมสวประสานมิตร
เทอมสุดท้ายก่อนก่อนที่จะเรียนจบก็จะไปฝึกงาน Art Director ที่ Production House ค่ะแล้วก็ จากนั้นก็ฝึกผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ค่อยมาทำงานผู้ช่วยผู้กำกับปีหนึ่งค่ะก็จบเอกนาฏศิลป์สากลนะคะแล้วก็โท Voice ค่ะคุณยายจะทำงานด้านวัฒนธรรมค่ะแล้วหนูก็จะได้ได้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรบ้างสอนรำบ้าง
วันเกิดญาติผู้ใหญ่จะเอาเขาไปรำเขาก็ทำได้ดีค่ะพอสวัสดี พี่น้องยิ่งใจ จะขอบรรยายเป็นธรรมน้องสอง
สำหรับการประกวด เอ เอฟ ซีซั่นสามก็ไปส่งประกวดก็นั่งรอกันทั้งวันไปเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยๆถ้าผิดหวังเราก็รับกลับ
ก็ตอนนั้นพอซีซั่นสามพลาดหนูก็ยังไม่ไม่ได้ตัดสินใจไปตอนซีซั่นสี่ยังคิดว่ามันได้อีกอะเดี๋ยวขอขอพร้อมกว่านี้อีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอถึงซีซั่นห้าปุ๊บตั้งใจแหละวันนี้จะไปแล้วแล้วคราวนี้งานเข้าอยู่พอเสร็จงานปุ๊บก็รีบบึ่งมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะเขาแบบว่าคราวนี้รถมันโผล่มาจากไหนก็เลยแบบชนแล้วชนแต่มันไม่แรงมากนะคะก็เลยแบบว่า ตายละสงสัยปีนี้ไม่ได้แน่เลยโชคอย่างนี้แล้วเนี่ยหนูคิดว่าทุกอย่างมันเป็นดวงและเป็นโอกาสเป็นโชคขนาดนั้นด้วยเขาคงคิดว่ามันยังไม่ถึงโอกาสของเรา มันยังไม่ถึงช่วงของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคือเป็นเป็นคนค่อนข้างจะเชื่อเรื่องโชคลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย โอเคคิดว่าเขาคงยังยังยังไม่พร้อมสำหรับเรา
อุปสรรคและความผิดหวังจากซีซั่นก่อน กลายเป็นกำไรชีวิต ให้อิชย์กลับมาในซีซั่นนี้ด้วยความมั่นใจ
พอ เอ เอฟ หก เริ่มต้นนะคะก็หนูก็เลือกที่จะสมัครเป็นแบบออนไลน์ออดิชั่นก่อน
What a lonely girl.
ก็คิดว่า ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็จะไปตามภาคต่างๆอยู่แล้วแหละแต่ซึ่งซึ่งภาคที่เราเลือกก็คือภาคเหนือ
Oh, I wish I was a punk rocker with flowers in my hair.
กรรมการก็คอมเมนต์ว่า
ตอนนี้ร้องเพลงสนุกแต่หน้ามันขมวดคิ้วตลอดเวลา
รอบนั้นโอเควันนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรก็รอผลรอผลจากการออนไลน์ออดิชั่นพอประกาศผลวันที่หกปุ๊บรู้ว่าเราติดแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เข้ามีโอกาสมาเวิร์กช็อปอ่ะจะทำให้สุดใจขาดดิ้นเลยสำหรับรอบ Final Audition หนูได้หมายเลข ซี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free.
คือสำหรับตัวหนูแล้วหนูคิดว่าการการได้ทั้งเวิร์กช็อปทุกๆอย่างเนี่ยหนูทำเต็มที่แล้วอ่ะหนู หนูเอาหนูเอาความสามารถของหนูที่มีออกมาทั้งหมดแล้วถ้า ถ้าท่านกรรมการเห็นแล้วก็ชอบก็คงคงจะเลือกหนูเข้าบ้านช่วงประกาศผลเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกใจเต้นระรัวระรัวตลอดเวลาพอตอนนี้ที่แบบคณะกรรมการมีมติว่าเราตาหนูแพนไปที่ปากกรรมการอย่างเดียวเลยแบบเลือก เลือกเลือกเลือก
เลือกคุณครับ
ไม่รู้จะทำไงแล้วหนูก็แบบก้มกราบกรรมการทุกคนแบบขอบคุณมากๆค่ะที่สำหรับสามปีที่หนูมาเนี่ยหนูหนูหนูคุ้มค่ามากที่หนูหนูดีใจมากที่หนูได้เป็น AF หก วินาทีนั้นนะคะหนูนึกถึงภาพคุณแม่ตลอดเวลาที่หนูพยายามคือคุณแม่จะคอยไปเป็นเพื่อนหนูตลอดเวลาคือหนูอยู่แพร่แล้วหนูต้องไปเรียนร้องเพลงที่กรุงเทพ
แล้วขึ้นรถทัวร์ไปตอนกลางคืนวันศุกร์ถึงเช้าวันเสาร์
คืนวันอาทิตย์ก็ต้องกลับมาแล้วทำอยู่อย่างนั้นเป็นระยะเวลาหลายหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูคิดว่าท่านก็คงเหนื่อยมากเพราะพอแบบ พอไปถึงตรงนั้นแล้วอ่ะก็ต้องคอยมาลุ้นอีกว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างลูกฉันจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรต้องการว่าลูกมีความสุขแต่มีความเชื่อมั่นในตัวเขาบอกว่า เขาจะต้องหาหนทางชีวิตของเขาได้
ความสามารถและเสน่ห์ที่มีอยู่ในตัวคือสิ่งที่ทำให้คณะกรรมการพอใจ และสิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่เธอมอบให้กับครอบครัว
ก็ได้กอดกับคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า
แม่จะไม่พูดอะไรมาก
หนูก็แบบรู้เลยว่าทุกอย่างในคำว่าเฮ้ยของแม่เนี่ยมันคืออะไรหนูก็แบบ หนูทำให้แม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
วันจะ เป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ครับสำหรับน้องอิก วี หนึ่ง นะครับเขาเป็นคนมีพลังคือจากคลาส acting นะครับที่ไปทำเวิร์กช็อปเนี่ยโอ้โหเขาเขาใส่สุดจริงๆส่วนในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคแหละก็นับว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่เราน่าจะต้องให้โอกาสเขาเข้าไปเรียนรู้ในบ้าน เอ เอฟ ครับ
สำหรับสุดยอดนักล่าฝันนะคะหนูคิดว่าหนูไม่ได้หวังเป็นที่หนึ่งแต่หนูหวังอยากมีโอกาสได้โชว์ความสามารถหลายๆวีคมาคอยให้กำลังใจกันไม่โหวตไม่เป็นไรนะคะขอให้ให้ให้ช่วยเชียร์ก็พอใจละค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ นักล่าฝันคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่งอย่างเดียวแต่ยังทำอาหารเก่งด้วย จะเป็นใครติดตามได้ใน True เอ เอฟ หก The Finalist ค่ะ
กุญแจซอน วี สาม นกน้อยในกรงทอง พ่อตามติดทุกฝีก้าว
ถ้าเกิดบอกคุณพ่อคนเดียวคงไม่ถูกอะค่ะ เพราะว่าไปกันหมดทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่าคือแบบช่วงก่อนเนี่ยเออไปไหนไปกันไปไม่ว่าจะไปวัดไปอะไร คือไปแพ็ค แพ็คหมดทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็ พอแต่พอมาช่วงแบบอยู่มปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเริ่มเข้ามหาลัยคุณพ่อแบบเริ่มให้แบบฝึกเดินทางอะไรด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิด วี สิบสอง มาดหนุ่มแบงค์ คนมองหยิก
แหมอย่างนี้มันต้องดูกันในบ้านเลยครับว่าคำว่าหยิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นกับอิดหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้ว เอ่อเผอิญว่านะครับแผนกที่อิดทำในแบงค์เนี่ยมันต้องติดต่อกับลูกค้าเยอะซึ่งอิดไม่สามารถที่จะหยิ่งได้เลยเพราะต้องง้อให้เขามาจ่ายเงินคืนกับธนาคารนะครับเดี๋ยวไงรอดูกันในบ้านดีกว่าผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
นุกนิก วี เก้า เก็บกดโดนแม่คุมประพฤติ
พ่อแม่ทุกคนนะคะเขาก็หวังดีอยากให้เราทำอะไรได้เองอยากให้เราแบบประพฤติตัวดีมีความรับผิดชอบคือสิ่งที่เขาสอนต่างๆนานามาปรับใช้ในสังคมได้แล้วอยู่รอดในสังคมนั้นๆต่อไปอะค่ะ
นิวตี้ วี สี่ ความจำปลาทองหลงทางตลอดเวลา
เป็นคนยังไงอ่ะเป็นคนไม่ค่อยเป็นคนปกติก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วน่าจะรู้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองทางนิวคนสายตาสั้นมั้งนิวก็ไม่แน่ใจก็จะแบบเอียงซ้ายไปไม่ทันขวาไปไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแล้วก็ต้องกลับรถมาต้องแบบ ดีเลย์ไปอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับนิวมากที่แบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะชายหนุ่มที่อ้อมจะแนะนำให้รู้จักนะคะคนต่อไปคนนี้ถือว่าเป็นชายในฝันของหลายๆคนเพราะว่ามีความสามารถในเรื่องการทำอาหารนี่นั่นก็คือ ออฟ วี สอง นั่นเองนะคะอ่ะ อ่ะพูดถึงเมนูเด็ดดีกว่าเมนูเด็ดของออฟเลยที่บอกว่าพอทำปุ๊บทุกคนทานแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยชอบมากอร่อยมาก
เยอะนะผมว่า
เส้นทางนะคะการล่าฝันของออฟนะคะจะเป็นยังไงที่ครอบครัวที่บอกว่าให้การสนับสนุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สมัยเด็กๆนะครับออฟจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าร้องเพลงเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบร้องเพลง
เขาจะขี้อายแต่เขาก็จะมีแบบแอบเต้น บ้างเป็นบางเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเรา หันไปเห็นหรือไปมองอะไรเงี้ยเขาก็จะหยุดเลยอ่ะ
ใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ครับ เวลาส่วนตัวอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า ร้องเพลงอยู่คนเดียวพวกพี่ๆหรือว่าญาติๆอะไรอย่างเงี้ยเขา พูดถึงเขายังไม่ค่อยทราบอะครับ
ออฟเด็กขี้อาย เขาเติบโตมากับครอบครัวใหญ่ที่คอยอยู่เคียงข้างทุกปัญหา ทั้งการเรียนและความฝัน